การทอดหมูหมัก เราไม่ควรเปิดไฟให้แรงมาก กลิ่นจะหอม เย้ายั่วหัวใจ เรา จะหมักด้วย หอมกระเทียมพริกไทย และ ซอสปรุงรส สูตรหนึ่ง เพื่อนๆเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่เปิดไฟแรงมาก หมู จะไม่ไหม้เร็วนะฮะ หอม เราสามารถกินได้กับข้าวร้อนๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้นายทิด เธียร มาโชว์ฝีมือการทอดหมูหมัก หรือหมูนุ่มนะครับ แห่งบ้านไก่อบฟาง บ้านหารจันทร์งามนครสวรรค์ หอม เพิ่มมูลค่าให้อาหาร ด้วยการปรุง รสชาติด้วยซอส ม้าบิน มีไม่ต่ำกว่า 30 ชนิดนะฮะ มีทั้งซอส น้ำจิ้มไก่ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก นะฮะ น้ำจิ้มบ๊วย นะครับ มีหลายอย่าง เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าเราไม่ใช้ไฟแรง เห็นไหม ถ้าเราไม่ใช้ไฟแรง หมูมันจะสวย จะออกมาสวย เราทอดไปเรื่อยๆนะครับ หมูทอด บ้านหารจันทร์งาม นครสวรรค์ กับนายทิด เธียร นักร้องและนักแต่งเพลงดังนะฮะ ทำให้ใครๆหลายคน น้ำลายไหล <laughs> ครับ หมูเนี่ยกับไก่เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเพื่อนๆ แค่หมักนิดเดียว เรามาลงกระทะเนี่ย เขาก็สุกแล้วนะครับ แต่ว่าคราวหน้าเดี๋ยวผมจะทอดสเต็กให้เพื่อนๆทานนะครับ น้ำลายไหล น้ำลายไหลแล้วสิ <laughs> มันเป็นงานของผม งานที่ทำให้เพื่อนๆน้ำลายไหล นะครับ เมื่อหมูทอดสุกเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เราก็จะจับมาวางไว้ที่ในจานข้าวของเรานะครับ เรามาพักไว้ก่อนให้สะเด็ดน้ำ ครับ พอหมูสะเด็ดน้ำแล้วเราก็นำขึ้นเลยนะฮะ ใส่จานข้าวนะครับ โอเคครับผม ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมูนุ่มทอดนะครับ บ้านหารจันทร์งามนครสวรรค์ โดยนายทิดเธียรนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ หอมน่าทานเลย กินกับข้าวร้อนๆนะครับ ครับ ยังไงถ้าใครมีโอกาสก็อนาคตก็ มาแวะเวียนหาผมได้นะครับ ที่ไก่อบฟางบ้านหาดจันทร์งาม นครสวรรค์นะครับ เพื่อนๆ รับรองว่ามีทั้งอาหาร ดนตรีลานเบียร์สดโคโยตี้นะครับ เพื่อนๆ ต้อนรับเพื่อนๆ แบบอบอุ่น และสุขสบายนะครับ ฟังเพลงสบายๆเพลินๆนะครับ ยังไงผม ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วย ผมขออนุญาต หนีไปทานหมูทอดนุ่มก่อนนะครับเพื่อนๆ <laughs> จากนายทิดเธียรครับ The Flower Band โอ้ย โอ้ย น้ำลายไหล บอกไม่ถูก